ไปคาเฟ่ผนังใช้อะไร
มาพบกับกับพบแล้วก็พบกับรายการ Cutie ขยี้ดีไซน์
เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ True Digital Park อยู่ที่ร้าน True Coffee
อะไรที่มันน่าสนใจบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจก็คือ
ผนังหลังเคาน์เตอร์นั่นเอง มันคืออะไรไปดูกัน
แต่ตอนนี้มันจะมีเป็น veneer stone ที่เป็นลายแบบนี้เลย แต่อันนี้น่าจะน่าจะทำจริง เฮ้ย น่าจะทำจริง แล้วจริงแค่ไหน
ไป
มันคือผนังปูนพิเศษผสมสีและเททีละ
ผสม
layer
เนี่ยฉันคิดว่าน่าจะคอนเซปต์มาจากถ้ำหรือภูเขา เพราะว่าด้วยเส้นโค้งเนี่ย มันลิงก์กับฝ้า แล้วเขาก็พยายามให้มันมีฟังก์ชันก็คือใส่โต๊ะเข้าไป
ไม่ทำไมไม่เอา top อันนี้ให้มันขึ้นสูงเลย
ว่ามันลิงก์กับเคาน์เตอร์เนี่ยก็จะอยู่ที่ แต่ว่าปกติบาร์มันอยู่ที่เมตรสิบนี่คือไว้สำหรับขา มันเข้าไปประมาณนี่ถ่ายฉันจริงปะเนี่ย
มันจะได้ จริง
วันนี้ไม่ค่อยสวยอ่ะ ไปแล้วจ้า
ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ